สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ฮั่วหวีเฮายืนนิ่งอยู่เงียบๆมีรอยยิ้มจางๆอยู่บนใบหน้าของเขาแต่ว่าลึกๆดวงตาของเขากลับแฝงไปด้วยความเย็นชามหาจักรพรรดิเทพแห่งสัตว์วิญญาณน่าประทับใจจริงๆเทพแห่งสัตว์วิญญาณกระแสน้ำที่รุนแรงได้ก่อตัวขึ้นในห้วงพลังจิตของเขาฮั่วหวีเฮาค่อยๆล่องลอยไปที่นั้นและเขาก็สงบลงอย่างรวดเร็วจากกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำที่วิญญาณอันทรงพลังทั้งสี่ของเขาได้เริ่มต้นขึ้นวิญญาณทั้งสี่ของเขาหันสายตามาที่เขาอย่าวิตกกังวลไปเลยเสียงที่สงบของฮั่วหวีเฮาแพร่กระจายไปทั่วห้วงพลังจิตของเขาหวีเฮานอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงกำลังหายใจแรงดวงตาของฮั่วหวีเฮากลายเป็นแข้งขึมอย่างกระทันหันเขาพูดว่าอย่ากังวลไปเลยเนื่องจากข้าสามารถจุดประกายสิ่งนี้ครั้งหนึ่งได้ข้าจะต้องสามารถทำครั้งที่สองและครั้งที่สามได้พวกท่านเชื่อใจข้าไหมวิญญาณทั้งสี่จ้องมองฮั่วหวีเฮาย่าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกเป็นสิ่งแรกที่แปรเปลี่ยนเป็นลำแสงและตกลงบนร่างกายของเขาเมื่อตอนมันเลือกฮั่วหวีเฮามันไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักดังนั้นจึงผิดหวังน้อยที่สุดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความสงบนิ่งของฮั่วหวีเฮาและความกดดันที่ไม่มีรูปแบบมันจึงตัดสินใจได้ทันทีจักรพรรดิเหมันจักรพรรดินีหิมะและนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงต่างก็มองไปที่ฮั่วหวีเฮานอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงพึมพำว่าแต่ว่าโอกาสแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในโลกพันปีเท่านั้นฮั่วหวีเฮาส่ายหัวและพูดว่าข้าเป็นมหาปราชญ์วิญญาณจิตวงแหวนและดูเหมือนว่าข้าจะพบหนทางแล้วยิ่งไปกว่านั้นมหาจักรพรรดิก็ทำได้เพียงขัดขวางข้าเท่านั้นแต่เขาไม่สามารถขัดขวางสวรรค์ได้แม้แต่เทพแห่งสัตว์วิญญาณก็ไม่สามารถหยุดสวรรค์ได้ดังนั้นในวันนี้เขาจึงอยู่ข้างหลังข้าหนึ่งก้าวเมื่อได้ยินสิ่งที่ฮั่วหวีเฮาพูดสัตว์วิญญาณทั้งสามก็ตกตะลึงพร้อมกันและดวงตาของพวกเขาก็ไหลด้วยแววตาที่ไม่เชื่อดวงตาที่แข็งขรึมของฮั่วหวีเฮาค่อยๆเปลี่ยนเป็นดุร้ายขณะที่เขาพูดว่านอกจากนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งสัตว์วิญญาณทั้งสามเบิกตากว้างพร้อมกันมีอีกวิธีอื่นอีกเหรอฮั่วหวีเฮาค่อยๆกำหมัดแน่นห้วงพลังจิตของเขาโหมกระหน่ำอีกครั้งโดยที่มีเขาเป็นศูนย์กลางของการสั่นไหวแต่ว่าคราวนี้ห้วงพลังจิตของเขากำลังเต้นเป็นจังหวะพลังจิตอันยิ่งใหญ่ของเขาหมุนวนไปทั่วร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่งเขาพูดว่านั่นก็คือการเอาชนะมหาจักรพรรดิใช่แล้วการเอาชนะมหาจักรพรรดิคือเป้าหมายในอนาคตของฮั่วหวีเฮาเขาเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของหอเทพสมุทรและเป็นมนุษย์ที่ป่าใหญ่สิงโตสาบานว่าจะปกป้องแม้แต่มหาจักรพรรดิเทพแห่งสัตว์วิญญาณก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเฝ้าติดตามเขาและไม่กล้าปล่อยให้เขาสื่อสารกับบุคคลที่มีอำนาจจากโลกอื่นเมื่อฮั่วหวีเฮาเอ่ยคำว่าเอาชนะมหาจักรพรรดิความคิดแรกที่ผุดขึ้นในจิตใจของสัตว์วิญญาณทั้งสามคือเขาจะต้องทำงานหนักที่สุดยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆเหรอฮั่วหวีเฮาได้ทำสำเร็จไปกี่อย่างแล้วที่คนธรรมดามองว่าไม่สามารถทำได้เขาคือสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริงข้าขอโทษหวีเฮาเทียนเมิ่งก้มหน้าลงน้ำตาส่องสายไหลอาบแก้มฮั่วหวีเฮาไม่ได้ปล่อยหมัดที่กำแน่นแต่เสียงของเขาสงบลงมากพี่เทียนเมิงไม่มีอะไรต้องเสียใจข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านและข้าก็เกลียดสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าเช่นกันแต่ความเกลียดชังไม่สามารถบรรลุสิ่งใดได้สิ่งที่ข้าทำได้คือพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสักวันข้าจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะเทพแห่งสัตว์วิญญาณได้ข้าจะสามารถทำให้เกียรติย้อนกลับที่ติดอยู่กับข้าหายไปได้ วันนั้นจะเป็นวันที่ข้าพาพวกท่านไปสู่นิรันดร์นี่คือเป้าหมายที่ข้าไล่ตามและปรารถนามาทั้งชีวิตนอกจากนี้ข้าเชื่อว่าเป้าหมายนี้ไม่ไกลเกินไปอย่างแน่นอนเสียงที่เย็นชาของจักรพรรดินีหิมะดังขึ้นตราบใดที่เจ้ายังมีใจสู้พวกเราก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอหลังจากที่นางพูดจบประโยคดวงตาที่เย็นชาของนางก็กลับมาแจ่มใสอีกครั้งจากนั้นนางก็หายเข้าไปในร่างของหัวหวีเฮาจักรพรรดิเหมันพยักหน้าและนางก็กล่าวว่าจักรพรรดินีหิมะพูดถูกตราบใดที่เจ้ายังมีกำลังใจสู้พวกเราทุกคนจะเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าสู้ต่อไปนะหวีเฮาขณะที่นางพูดนางก็จับมือของนอนไม้น้ำแข็งเทนเมืองที่อยู่ข้างๆและบินไปหาหัวหวีเฮาพร้อมกันจากนั้นก็หายเข้าไปในร่างของเขาภายในห้วงพลังจิตของเขารอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหัวหวีเฮาเขายกกำปั้นขึ้นและจ้องมองอย่างเงียบงันมหาจักรพรรดิสักวันหนึ่งข้าจะเอาชนะเจ้าให้ได้หวีเฮาหวีเฮาเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ไปเป้ยืนอยู่ข้างๆหัวหวีเฮาและถามเขาอย่างกังวลหลังจากที่ว่าหวีเฮาบอกเขาก่อนหน้านี้ว่าเขาสบายดีเขาก็ดูเหมือนจะจมอยู่ในความคิดลึกๆร่างของหัวหวีเฮาสั่นสะท้านราวกับเขาได้สติขึ้นมาเขามองไปยังสหายของเขาที่กำลังเป็นห่วงเขาเขาส่ายหัวยิ้มและกล่าวว่าเขาไม่เป็นไรนั่นคือพลังที่เทพแห่งสัตว์วิญญาณประสานเข้ากับร่างกายของข้าพลังนั้นมีไว้เพื่อปกป้องข้ามันคงจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในรัศมีของข้าจึงดูเหมือนว่ามันจะปกป้องข้าตอนนี้ข้าไม่เป็นไรแล้วไปเป้ก็ถามอย่างสงสัยว่าจริงเหรอแต่ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ารัศมีก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องเจ้าเลยว่าหวีเฮาส่ายหัวและยิ้มเขากล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านพี่สามและพี่สี่ได้ประสานกับวิญญาณสำเร็จแล้วยินดีด้วยคราวนี้พลังของท่านเพิ่มขึ้นอย่างมากเราควรจะออกเดินทางเลยตอนนี้ดีไหมเมื่อเห็นว่าเขาลังเลที่จะพูดเป้ยเป้ยจึงมองออกว่าว่าหวีเฮาไม่เต็มใจที่จะบอกเขาเขามองหัวหวีเฮาอย่างจริงจังก่อนที่เขาจะพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าได้ไปกันเถอะน้องเล็กถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรต้องบอกข้าทันทีแม้ว่าสำนักถังของเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่เรายังสามารถไปหาผู้อาวุโสเสวียนได้หัวหวีเฮาถอนหายใจเบาๆอยู่ข้างในว่าแม้แต่ผู้อาวุโสเสวียนก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้หลังจากนั้นทุกคนก็ออกจากห้องโถงส่งวิญญาณเป้ยเป้ยกล่าวคำอำลากับทุกคนแล้วบินตรงไปยังทิศทางของสำนักถังด้วยตัวเองหัวหวีเฮาหันไปหาเพื่อนของเขาแล้วพูดว่าเอาล่ะไปกันเถอะแน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือแนวหน้าของจักรวรรดิซิงหลัวสุยซันสือหัวเราะอย่างภาคภูมิใจและปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาออกมาเขามองไปที่วงแหวนวิญญาณสีแดงบนร่างกายของเขาด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใช่แล้วสำหรับวิญญาจารย์การมีวงแหวนวิญญาณแสนปีถือเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งอย่างแท้จริงยิ่งไปกว่านั้นสัตว์วิญญาณแสนปีไม่เพียงแต่ให้วงแหวนวิญญาณเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมกับกระดูกวิญญาณอีกด้วยกระดองเต่าทองที่หลอมรวมกับโลกกระดองเต่าเสียนอู่ก่อนหน้านี้คือกระดูกวิญญาณที่เต่าสุวรรณมอบให้เขาและยังเป็นกระดูกวิญญาณลำตัวที่ล้ำค่าที่สุดอีกด้วยสำหรับวิญญาจารย์สายป้องกันกระดูกวิญญาณลำตัวมีความสำคัญมากกว่ากระดูกวิญญาณส่วนหัวสุยซันสือไม่สามารถรอได้อีกต่อไปหลังจากที่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาแล้วเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนนี้เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณเขาสามารถบินไปในอากาศได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธวิญญาณแบบบินได้เขาเป็นคนชอบแสดงออกและแสดงออกด้วยหัวใจ ดังนั้นเขาจะละทิ้งโอกาสนี้เพื่อลองบินออกไปได้อย่างไรสวยซันสือบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและดึงเจียงนานๆออกไปพร้อมกับเขาเย่กูอีและหนานซิวซิวเปิดใช้งานอาวุธวิญญาณประเภทบินได้และบินตามหลังอย่างใกล้ชิดจี้เจียเฉินก็ทำเช่นเดียวกันฮั่วหวีเฮานำทุกคนขณะที่พวกเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลาเดียวกันถังอู่ทงค่อนข้างอยู่ใกล้กับฮั่วหวีเฮาขณะที่พวกเขาลอยอยู่ในอากาศทันใดนั้นเสียงของนางก็ดังขึ้นในหูของฮั่วหวีเฮาว่าเจ้าโกหกอะไรฮั่วหวีเฮาเหลียวมองไปที่ถังอู่ทงโดยไม่รู้ตัวนางได้บีบอัดเสียงของนางเป็นเส้นเดียวดูเหมือนว่าทงเอ๋อจะไม่เคยมีการควบคุมระดับนี้มาก่อนถังอู่ทงมองเขาด้วยดวงตาที่ซับซ้อนจากนั้นก็บินไปข้างๆเขาแล้วนางก็กระซิบว่าเจ้าเพิ่งโกหกก่อนหน้านี้ฮั่วหวีเฮาก็ถามด้วยความสับสนว่าเขาโกหกเรื่องอะไรถังอู่ทงกล่าวด้วยความภาคภูมิใจเล็กน้อยเจ้าโกหกเจ้าหมายความว่าอย่างไรที่เทพแห่งสัตว์วิญญาณปกป้องเจ้าด้วยความแข็งแกร่งของเขาถ้าหากว่าเขาปกป้องเจ้าเขาจะตัดขาดการสื่อสารของเจ้ากับแดนเทพได้อย่างไรโอกาสแบบนี้มีเพียงครั้งเดียวในโลกพันปีและสามารถเรียกได้ว่าเป็นการถูกเลือกจากพระเจ้าได้ถ้าหากมันเป็นพลังของเทพแห่งสัตว์วิญญาณปกป้องเจ้ามันก็มากพอที่จะปกป้องเจ้าไม่ให้ถูกรบกวนจากผู้อื่นได้ฮั่วหวีเฮาจ้องไปที่นางด้วยความตกตะลึงเขามั่นใจว่าถังอู่ทงคือหวังตงเอ๋อแต่ทว่าเมื่อเทียบกับหวังตงเอ๋อคนก่อนแล้วนางกลับดูแตกต่างออกไปเล็กน้อยเขาสามารถเห็นเงาของหวังซิวเอ๋อในตัวนางเป็นครั้งคราวแต่ทว่าในตอนนี้แม้ว่าหวังตงเอ๋อจะสูญเสียความทรงจำของนางไปแต่ดูเหมือนว่านางจะได้รับความรู้ที่นางไม่เคยมีมาก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถังอู่ทงหัวเราะเบาๆเลยพูดว่าข้าเดาว่าข้าพูดถูกทำไมเจ้าถึงโกหกด้วยฮั่วหวีเฮายิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างอ่อนโยนว่าถ้าอย่างนั้นทำไมข้าต้องบอกเจ้าด้วยถังอู่ทงขู่ว่าถ้าหากว่าเจ้าไม่บอกข้าข้าจะบอกกับทุกคนเกี่ยวกับคำโกหกของเจ้าและทำให้ทุกคนไม่พอใจในตัวเจ้าฮั่วหวีเฮาหัวเราะและพูดว่าเจ้าทำตัวเหมือนเด็กมากถังอู่ทงพูดอย่างโกรธเคืองว่าเจ้าเรียกใครว่าเด็กฮั่วหวีเฮายิ้มและพูดว่าเป็นเด็กมันผิดตรงไหนไร้เดียงสาและบริสุทธิ์ข้าชอบพฤติกรรมของเจ้าในตอนนี้ถังอู่ทงตกตะลึงไปครู่หนึ่งเมื่อนางมองเห็นความรักและความห่วงใยในดวงตาของฮั่วหวีเฮานางหน้าแดงและรีบพูดอย่างขุ่นเคืองว่าเจ้าบ้าข้าจะตีเจ้าเจ้าจะบอกข้าหรือไม่ฮั่วหวีเฮากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากข้าแค่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงข้ามหาจักรพรรดิได้กำหนดข้อจำกัดบางอย่างไว้กับข้าเจ้าพูดถูกเขาต้องการขัดขวางข้าไม่ให้สื่อสารกับแดนเทพข้าจะทำอย่างไรได้ข้าเอาชนะเขาไม่ได้และข้าก็ไม่สามารถต้านทานเขาได้ถ้าเขาหยุดข้าไม่ให้ทำเช่นนั้นก็เป็นเช่นนั้นถังอู่ทงจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีฟ้าขนาดใหญ่อมชมพูของนางขนตายาวของนางสั่นไหวเล็กน้อยขณะที่นางถามว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้สำคัญต่ออนาคตของเจ้ามากแค่ไหนฮั่วหวีเฮายิ้มอย่างสงบและพูดว่าเจ้าบอกข้าแล้วไม่ใช่เหรอแน่นอนว่าข้าก็รู้แล้วถังอู่ทงก็กล่าวว่าทำไมเจ้ายังคงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากเจ้าพลาดโอกาสนี้เจ้าอาจจะไม่มีโอกาสแบบนี้ในชีวิตของเจ้าเลยฮั่วหวีเฮากล่าวว่าเจ้าไม่มั่นใจในตัวข้าเหรอแต่ข้ามั่นใจในตัวเองมากถังอู่ทงพูดอย่างโกรธๆว่าเจ้าสร้างน่าเบื่อจริงๆข้าไม่อยากยุ่งกับเจ้าแล้วขณะที่นางพูดนางก็กางปีกไปด้านหลังและกระพือปีกอย่างแรงบินไปข้างหน้าอารมณ์ของฮั่วหวีเฮาไม่ค่อยดีกว่าหน้านี้แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าอารมณ์ของเขาดีขึ้นเมื่อเขามองดูแผ่นหลังอันมีเสน่ห์และผมยาวสีฟ้าอมชมพูของถังอู่ถงที่ปลิวไสวไปในอากาศสำหรับฮั่วหวีเฮาแล้วคำพูดของถังอู่ถงก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นถึงความห่วงใย ตงเอ๋อถึงแม้ว่าเจ้าจะลืมข้าไปแล้ว แต่เจ้ายังเป็นห่วงข้าโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือไม่ ความจริงแล้วทุกคนไม่รู้เรื่องนี้ แต่สำหรับข้าแล้วการได้อยู่กับเจ้าสำคัญยิ่งกว่าการเป็นเทพ พี่เทียนเมืองและคนอื่นๆ ต่างก็ตั้งความหวังไว้กับข้า และข้าจะต้องพยายามทำให้สำเร็จ แต่ว่าในใจของข้าเจ้าสำคัญที่สุด ต่อให้เจ้าลืมว่าในเมื่อก่อนนั้น เจ้าเป็นใคร แต่ข้าก็จะทำให้เจ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ปีกผีเสื้อของฮั่วหวีเฮายื่นออกไปด้านหลังของเขา และเขาเร่งความเร็ว ในขณะที่เขาไล่ตามถังอู่ถง พวกเขาบินประมาณสองชั่วโมง ก่อนที่ฮั่วหวีเฮาจะแนะนำให้ทุกคนลงมาพักผ่อน พวกเขาได้เข้าสู่เขตแดนของจักรวรรดิซิงหลัว และต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีกสองชั่วโมง ก่อนที่จะไปถึงพื้นที่ภาคตะวันตกของจักรวรรดิซิงหลัว พวกเขาจะอยู่ใกล้กับแนวหน้ามาก ทุกคนออกมาตั้งแต่เช้าตรู่ดังนั้นพวกเขาจึงหิวเล็กน้อย เมื่อลงมาที่พื้น พวกเขานำอาหารมารับประทาน และดื่มน้ำและเริ่มรับประทานอาหารของตัวเอง หลังจากนั้นทุกคนก็พักผ่อนในเวลาเดียวกัน ทุกคนพักผ่อนเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะออกเดินทางต่อไป และบินตรงไปยังชายแดนของจักรวรรดิซิงหลัวฮั่วหวีเฮาพาทุกคนไปทั่วเขตชานเมือง และถิ่นทุรกันดารเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น แน่นอนว่าพวกเขาสามารถทำเช่นนี้ได้ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในจักรวรรดิซิงหลัว หากพวกเขาอยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทราก็จะมีอาวุธวิญญาณตรวจจับมหาศาลที่ปกคลุมพื้นที่เหล่านี้ และพวกเขาจะถูกค้นพบอย่างรวดเร็ว พวกเขาบินต่อไปอีกนานกว่าสองชั่วโมงเล็กน้อย ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มเข้าสู่ภูมิภาค ซึ่งถือว่าเป็นชายแดน ด้านตะวันตกของจักรวรรดิซิงหลัว ที่นั่นพวกเขาถูกทหารปิดล้อมอย่างรวดเร็ว ทุกคนไม่มีทางเลือก นอกจากต้องลงไปที่พื้น หลังจากเปิดเผยตัวตนของพวกเขา วิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิซิงหลัว ที่หยุดพวกเขาบอกกับพวกเขาว่าชายแดนตะวันตกทั้งหมดอยู่ในอัยการศึกและไม่มีใครสามารถบินเข้าหรือบินออกได้ ไม่อย่างนั้น พวกเขาอาจถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายทั้งกลุ่มไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องลงไปที่พื้น และก้าวไปข้างหน้าด้วยการเดินเท้า พวกเขาเดินช้ากว่ามาก เมื่อเคลื่อนตัวไปตามพื้นดิน และเพิ่งมาถึงนอกเมืองอยู่หมิงในตอนเย็น
เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ